อ่อมน้องวัว
หอม ใส่เลย ใส่เลย
ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย พอ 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 กินบ่ได้ กินบ่ได้เด้อ ปลาร้า ปลาร้าใส่ลงไป ปลาร้าหอมๆ
สอง สาม สามก้อนไป น้ำก้อย
อ่อมนี่ใส่ผักหลายๆ ผักชี ผักอิหยังอีกนะ ก็เอิ้น
ผักชี ผักอีเลิศ
อีเลิศ ชะพลูนั่นแหละเนาะ
ใบชะพลู
ใบชะพลู ผักอีเลิศ อ่อมน้องงัวพี่น้อง แซ่บอีกแล้ว มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งสรรหาแต่แนวกิน
บ้านข้อยเอิ้นใบอีเลิศ
ใบ อยู่ข้างห้องนี่ ผักยุบแล้ว งามแล้ว น้ำมันอยากแห้ง มันต้องใส่น้ำอีกแม่นบ่
น้ำน้อยบ่
สองเมนูกินได้หมด หูหมู หูหมูจิ้มมี อันนี้ก็มี น้องวัว กินได้หมด
ผมใส่ตลับมาว่ามันหน่อย บ่หน่อยเด้
เด้อ เค็มอีกติ
ยังบ่เค็ม
เค็มอีก เจ้าเข้ามีแต่แนว
อ่อนปลาร้า อ่อนปลาร้า มันได้น้อย
ส่ำนี้ละ
ได้น้อยบ่พอกิน ใส่หล้าอีกซ้อนมัน ขาดหล้าแล้ว
อีกแล้ว ปลาร้าจอม ปลาร้า
เพิ่มน้ำเข้าไป มันบ่พอหล้าเลย อ่ะ สองหล้าไป พอแล้ว
มาครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนี่ อันนี้น้องงัว น้องงัวก็จิ้มคือเก่า แซ่บบ่น้อ แซ่บคือเก่า มากินนำกันพี่น้อง